เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับสลับสะพานไม้ไผ่ของผมนะครับข้ามคลองนะครับงบร้อยยี่สิบบาทนะครับตะปูสามกิโลนะครับ ที่เหลือก็คือไม้ไผ่กลับไปขอจาก พี่สาวแน่นะครับจากอ่าบ้านใกล้เคียงแน่แล้วก็เสาไม้ยูคากะนี่ครับเอาตามต้นขอเพิ่นแล้วก็นี่ไม้ยูคาแถวนี้ขอเพิ่นนะครับ อ่าครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิมาเฮ็ดสะพานนะครับข้ามคลองนะครับ ก็หลังจากที่ไปตัดไม้ไผ่มาก็สิเอาไม้ยูคา นะครับเป็นฐานแล้วสิเอาไม้ไผ่ไกล นะครับเพื่อเฮ็ดเป็นสะพานข้ามไป นะครับก็สิค่อยเฮ็ดเอาเองครับพี่น้องครับบ่เคยเฮ็ดดอกแต่ว่าก็สิ อ่า ตามนี่แหละให้พ่อเพิ่นเป็นคนออกแบบให้วิศวกรนะครับพ่อเพิ่นก็เฮ็ดบ่ไหวแล้วตะกี้ คันพ่อเฮ็ดได้ก็บ่ยากเนาะพ่อเนาะ <laughs> ตอนนี้เราเฒ่าคักแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวแล้วก็ให้เพิ่นให้คำแนะนำ นะครับว่าเฮ็ดจังไดแน่เฮ็ดจังไดแน่ก็สิให้เพิ่นคำแนะนำแล้วก็ค่อยเฮ็ดไปนะครับผมเอาเดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยครับพี่น้องครับมาถามเบิ่งว่าสะพานไม้ไผ่ นะครับของสวนณัชชาเนี่ย มันสิ ทนทานบ่นะครับสิ <laughs> เย็บเย็บปองเพิ่นก็บ่กล้าข้ามหรอกพี่น้องครับ <laughs> เพิ่นว่ามันเป็นตาย้านว่าซั่นแล้วรอเบิ่งนะครับว่าสิ ออกมาแบบใดครับ รอติดตามกันครับพี่น้องครับ นะเขาไม่พี่เขาพี่มาเออมานั่งผมไปแล้วมานั่งนี่ มานั่งนี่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 เร็วเร็ว นั่งนี่เร็วเออนั่งนั่ง อืมไม่ลูก ขอคมมาขอคมแล้ว
ไม่เอาไม่เอานะจ๊ะไม่เอา
มันห้อนลูกมันห้อนมันห้อน นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ผ่านไปสองมือ ตีมาหอดฟังแล้วนะครับ พอดีมียายปองมาเห็นพอดีเพราะสั้นนี่พังแน่นอน แม่ก็เลยให้เอาไม้น่ะเสริม มันบ่เสริมพังวะแม่
เว้ย จากไปเฮ็ดบุญจากอัน
<laughs> เอาบางบางที่บางอย่างผมก็ไม่รู้นะครับพี่น้องครับ
โอ้ ยแม่อ่านเฮ็ดเบิดเฮ็ดบ้านเฮ็ดเบิดบ่ตีตะโปนตีบ่ตีตะปูบ่แหน่งซื่อๆ เฮ็ดแบบเฮ็ดเป็นเบิดแล้วแม่น่ะ
เพื่อนนะ <laughs>
นี่ดีก็ต้องแบบเฮ็ดเป็นเบิด โครงการเฮ็ดงานแบบแบบเฮ็ดเป็นเบิด
อันนี้ก็สิเฮ็ดเหล้า เฮ็ดไอ้ขุดหลุมเฮ็ดเหล้ามันบ่แม่ปะเนี่ย
อืม
เฮ็ดเสา เพื่อยึดเหล้ามันบ่เฮ็ดเหล้าสะพาน บ่สั้นเดี๋ยวนะซาขามที่ตกได้ อ่า มือที่สามครับพี่น้องมือนี้มือที่สามแล้วเฮ็ดสะพาน เอาทีละหน่อย แตกได้ไหม แตกทั้งมันบ่ สิบ่ตีสะลงสิบ่
เออตีจากลงไปเอา จากลงไป
โอ้ยกูก็ดัก เขียนคอดัก
Yeah, mama.
เนี่ย อีกอันนึงมันใส่ตรงนี้พอดีเลย <laughs>
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
บ่พอดีน่ะเบิร์ดตัดทิ่มไว้น่ะ อาจารย์ก็ดื้อดื้อ จ้า <laughs> เอา เอา
มื้อนี้วันที่สามครับพี่น้องในการเทศสะพานนะครับ เฮ็ดสามมือแล้วนะครับขอให้ไปนะครับก็มีผม นะครับมีแม่แล้วก็แม่นาชานาชาสี่คนนะครับเฮ็ดซอยกัน มื้อนี้ก็ได้เล่าครับได้เล่าแล้วนะครับ กาซีเหลือนะครับเอาเสามาค้ำกลางนะครับเพื่อความมั่นคงนะครับค่อยสิปล่อยน้ำ นะครับหลังจากเฮ็ดเล่าเสร็จค่อยสิเอาเอาเสามาค้ำกลางตัวนี้นะครับสองเสานะครับ ค่อย สิปล่อยน้ำลงให้มันเต็มเลยนะครับเต็ม เต็มขอบตะลิ่งพี่ละ นี่ครับพี่น้องครับเฮ็ดเองครับก็เฮ็ดไปนะครับ ไม่ต้องเฝ้านะครับสามมือเต็มเลยนะครับเฮ็ดแต่เช้าเฮ็ดยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับยามมื้อเช้าก็ไปหาตัดไม้ไว้นะครับยามมื้อแลงก็มาตัดตอกตีสิครับ เพราะว่าอ่าช่วงปางมือนะครับช่วงเช้าผมก็ไปธุระก็บ่ได้มาเฮ็ด มื้อใดว่างกับยามมื้อแลงสิครับ มาแดดอ่อนมาเฮ็ดเฮ็ดทีละอย่างอ่ารอชมนะครับรอชมไปเรื่อยครับว่ามันสิสำเร็จบ่นะครับสำหรับอ่าสะพานไม้ไผ่ของผมนะครับ บ่เคยเฮ็ดเฮียอาซะไปไปเดี๋ยวเขากลับบ้านละมื้อหน้ามาเฮ็ดใหม่ครับ
ตีเข้ามาเรื่อยๆ
โอ้ สี่มือครับพี่น้องครับ เฮ็ดสะพานไม้ไผ่นะครับสะพานข้ามคลอง สี่มือเลยนะครับเฮ็ดแต่เช้าเฮ็ดยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับพอเฮ็ด นะครับยามมื้อเช้าก็ตัดไม้นะครับมาไว้ยามมื้อแลงก็มาเลื่อยตอกตอกตอกเฮ็ดอยู่กันคือผมเฮ็ดอยู่ผู้เดียวละก็มีแม่มีแฟนนะครับคอยอ่าออกความคิดซอยกันนะครับ แต่ว่าผมก็เป็นคนลงมือทำผู้เดียว นะครับบ่ได้สวยหรูครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ อ่ามันเป็นฝีมือของเฮาเนาะ คืออุปกรณ์ทุกอย่างก็ขอเอาครับ ไม้ยูคานะครับเอามาเฮ็ดฐานก็ขอเอาน้ำที่รอบข้างครับขอเพิ่นผู้ละต้นสองต้นนะครับเพิ่นก็ให้เพิ่นก็บอกว่าบ่แพงเนาะ แล้วก็ไม้ไผ่นะครับก็ไปขอเอานะครับก็ลงทุนแค่ซื้อตะปูนะครับ อ่าผมซื้อมาอยู่ประมาณอ่าอย่างละกิโลนะก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ลงทุนร้อยยี่สิบสำหรับสะพาน อ่าไม้ไผ่นะครับข้ามคลองของผมนะครับลงทุนร้อยยี่สิบบาทประมาณนี้แหละครับแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นแห้งนะครับเฮ็ดยามมื้อเช้ายามมื้อแลง อู้ เมื่อยครับพี่น้องบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยนะครับอันใดผมบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดนะครับเดี๋ยวบ่เคยอ่าบ่ค่อยสิได้จับสอบจับจอบจับเสียมจับค้อนตะปูเลยครับแต่ว่าก็อ่าในเมื่อเฮาหันมาเฮ็ดนะครับก็ได้เรียนรู้ไปนะครับว่านี่ครับการเป็นเกษตรกรเนี่ยมันบ่ได้ง่ายเลยนะครับสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันต้องใช้ความอดทนนะครับแล้วก็ต้องอ่าขยันนะครับใช้แรงกายนะครับส่วนมากสิใช้แรงกายเลยนะครับหลักๆเลยก็คือแรงนะครับเพราะว่าอ่าปกตินะครับผมถ่ายรูปผมก็ใช้แค่สมองฝีมือนะครับเพราะว่าไอ้แบกกล้องมันก็บ่ได้หนักปานนี้นะ <laughs> ก็เลยเอานี่ครับพี่น้องครับได้มาแล้วก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยครับสุดท้ายก็เป็นสะพานในรูปแบบของเขาเองนะครับบ่ได้สวยหรูสวยหยังครับแต่ว่าก็ เน้นนะครับใส่งานนะครับให้เดินไปเดินมาเอาไว้เพื่อเป็น จุดถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับผม นี่แหละครับสะพานไม้ไผ่นะครับงบร้อยยี่สิบบาทครับ <laughs> บ่ได้สวยหรูสวยหยังครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ภูมิใจครับภูมิใจที่ว่ามันออกมาแล้วสามารถใช้งานได้นะครับ บ่รู้ว่าอายุการใช้งานสิโดนมาได้นะครับก็รอเบิ่งตอนมีน้ำนะครับว่าอ่ามันสิ คงทนบ่แล้วก็อ่าไม้ไผ่ตอนมันแห้งมันสิแตกสิยุบสิหยังบ่นะครับก็รอรอเบิ่งนะครับ ก็สิได้เป็นบทเรียนครับพี่น้องครับคันมันพังมันหยังก็สิได้เป็นบทเรียนเฮาก็สิได้อ่านำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับคือบ่มีไผสิเก่งมาโดยกำเนิดครับพี่น้องเฮาก็ต้องเรียนรู้ด้วยความผิดพลาดนะครับเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนในการเรียนรู้นะครับ เพียงแค่เฮาลงมือเฮ็ดครับพี่น้องเฮาก็สิได้อ่าเรียนรู้ไปในตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับสลับสะพานไม้ไผ่ของผมนะครับข้ามคลองนะครับงบร้อยยี่สิบบาทนะครับตะปูสามกิโลนะครับ ที่เหลือก็คือไม้ไผ่กลับไปขอจาก พี่สาวแน่นะครับจากอ่าบ้านใกล้เคียงแน่แล้วก็เสาไม้ยูคากะนี่ครับเอาตามต้นขอเพิ่นแล้วก็นี่ไม้ยูคาแถวนี้ขอเพิ่นนะครับ ก็นี่แหละครับเฮ็ดเองครับอยู่ซีมือคอยเฮ็ดนะครับยามมื้อเช้าแล้วก็ยามมื้อแลงครับมาเฮ็ดกับแม่กับแฟนนะครับคอยซอยกันเฮ็ดออกแบบกันนะครับก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังหลายนะครับมากมายนะครับขอแค่นะครับมันข้ามไปได้นะครับเอาไว้ถ่ายรูปเช็คอินกันครับพี่น้องครับ ก็บ่รู้ว่ามันสิใช้งานได้หลายปีบ่นะครับก็รอรอเบิ่งนะครับว่าหลังจากที่น้ำเข้าแล้วแล้วก็ไม้แห้งนี้มันสิเป็นแบบใดก็รอติดตามไปเรื่อยนะครับแต่ว่านะครับเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่เทศบาลนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ ถือว่าภูมิใจครับบ่สวยแต่ว่าภูมิใจที่นะเฮ็ดด้วยฝีมือเจ้าของนะครับนี่ถือว่าภูมิใจครับพี่น้องครับที่ว่านี่ครับได้มาเฮ็ดเกษตรแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับว่า มันไม่ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันใส่แรงเป็นหลักเลยนะครับ คือเฮานี่ต้องใส่แรงเป็นหลักนะครับเพราะว่าจะเป็นอีหยังก็สร้างนะครับคือจังปลูกข้าวก็ต้องใส่แรงขุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีทุนนะครับในการซื้อเบี้ยต้นไม้ต้นหยังก็สร้างให้เกษตรใส่ทุนแต่ว่าไม้ไผ่นี่นะครับผมลงทุนไปซื้อตะปูนะครับสามกิโลครับร้อยยี่สิบบาทนะครับที่เหลือก็ขอเอาครับพี่น้องครับที่เหลือขอเอา อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับจะได้คันมีอย่างอัปเดตเกี่ยวกับสวนของผมผมก็จะมาอัปเดตถ่ายคลิปลงให้พี่น้องมือเรื่อยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเลยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย